ประกันรายได้ ความจริงขณะนี้คณะรัฐมนตรีได้มีมติให้ความเห็นชอบไปแล้วสามตัวนะครับเพราะประกันรายได้เรามีทั้งหมดห้าตัวตามนโยบายรัฐบาลคือข้าวยางมันปาล์มแล้วก็ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ซึ่งคณะรัฐมนตรีมีมติไปแล้วสามเรื่องคือ ปาล์ม มันสำปะหลังแล้วก็ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ก็ยังขาดข้าวกับยาง ซึ่งผมก็ได้ลงนามเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่า ขณะนี้ที่ยังไม่สามารถพิจารณาได้ก็เพราะว่าจะต้องรอความเห็นจากกระทรวงการคลัง ซึ่งคิดว่าก็จะใช้เวลาอีกไม่นานครับ คาดว่าสัปดาห์หน้าน่าจะเข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้ ก็คงถ้าสัปดาห์หน้าก็คงไปเข้าครม.สัญจรที่ภูเก็ต นะครับซึ่งก็จะพิจารณาให้ความเห็นชอบเรื่องประกันรายได้ข้าวกับประกันรายได้ ยางพาราได้